เมื่อยมาฮอดแล้วพี่น้อง เดินไปลัดมาวังหันครับ เอียงบ่ ฮะ เดินต้องเดินหน้าไปนี่แล้วก็ถอยขึ้นก็ได้ เดินหน้าไปนี่แล้วยังถอยขึ้น เดี๋ยวครับแม่ครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึงให้เพิ่นขยับรถก่อนครับ
ไปแขวนตรงนู้นเลยค่ะ
ได้พ่อเอกได้ มาแล้ว
อ้อยกาฬสินธุ์
ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย อีกอีก อีกอีกอีก มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เลยเลยเลย มาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ครับพี่น้อง มาฮอดปุ๊บกะ เต็มเลยครับพี่น้องสุดยอดเลยครับ มาฮอดกะมานจากพ่อการแล้วก็มาพอ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่มาด้านหลังครับพี่น้อง โคตรเหนื่อยอ่ะ โอ้โคตรเหนื่อยอ่ะ
พี่แองจี้ทำไม สวยจังวันนี้พี่แองจี้วันนี้
ทำไมสวยจังวันนี้แสดงว่าทุกวันไม่สวย
สวยมาก
โอ้โห
ไอวีเดินไปกับ
จกตาม
จกตา
รู้สึกว่าจก
ใช้รองเท้าหรืออะไรสักอย่าง
ขออนุญาตนะคะ
จอดหน้า
ฮะ
ที่มันไม่มาจอดตรงนี้
กำลังมามันเข้ายากมันเข้ายากไม่จอด
นี่ตรงนี้นี่ ข้างหน้าก็ได้
ข้างหน้าก็ได้ตรงนู้นก็ได้เอาหลังเข้า ไปแล้วเอา เอาอีพออยู่ที่ยัง ไปเลยเดี๋ยวเขามาหอดปุ๊บแลนเขาอร่อยดีครับพี่น้องแลนเขาซุ้ม มาถึงปุ๊บก็วิ่งเขาซุ้มเลย ซุ้มอร่อยดี
บอกบุญยุคไปบ้างให้นะครับ จากทางของคุณพ่อคุณแม่ มีกองบุญกองกุศลอยู่ใกล้บ้านแต่ขอให้เทศการแม่จากให้เรียกบ้านเรียกให้เรียกสวน พี่น้องก็ออกมาเอาบุญน้ำกันมือแรกนี่มันชมมาหมอรสมหมอลำเรื่องต่อกรหมอลำเพลินโลก
โอ้ เอามีคนออกมาหาโอ้
หมอลำเพลินเงินล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
เออ
เจอกัน
ด้วยมีน้องวิ่งมาแล้วนู่น วิ่งมาแล้วนู่นเห็นไหม
ผู้ดูแล
โอ้ยวิ่งมาแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นไหม
ไป แม่กรรมการเด้อพี่น้องผู้ดูแลทางไฟดาวก็ดี
โอ้ยวิ่งมาแล้ว นี่ครับนี่ครับเข้าถ่ายเลยครับ
ดูแลทางประชาเด้อค่ะ
เข้าถ่ายเลยครับ
ขอทางกรรมการเตรียมออกมาซอยกันเบิ่งพี่น้องเมื่อแรงนี้เพื่อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลแน่ทางไกลแน่ต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างอำเภอแน่ต่างจังหวัดเพิ่นเดินทางมารวมงานนี้
ได้ไหม
เข้าไปได้ต้อนรับขับสู่เพิ่นได้ซอยกันทางกองบุญกองกุศลอดสาเอาพี่น้องจ๋า มือสุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว
สมีเนาะพอดีเนาะ
มืออื่นนี่การยังมือเศร้ากติตักบาตรจังหันพระคุณเจ้า
อากาศสมีพอดี ฮะ หนาว
กับจิตถวายศาลา
ฮ้อนกับ หอนหอมก็ในปิดแอร์
การประเรียนและก็เป็นที่เทศจากเรียบร้อยพี่น้องก็จะได้เก็บสิ่งเก็บของ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินแล้วพี่น้องจ๋าวันเวลาทำบุญตั้งกองบุญขึ้นแล้วก็ต้องจากกัน มีพบก็ต้องมีจากตัวคุณแม่วันมีงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
FC ตัวน้อย
ผู้ใดยังบ่ทันได้ทำบุญพลาดโอกาสมีหน้าที่ท้องก็เรียนเชิญเด้อ ผู้อยู่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่ คอยเข้ามาแล้วโทษโอผู้เองจะเฮ็ดเอาบุญเด้อบัด
ครูครูครูหมอน ครู ครูน้องจะถ่ายรูปด้วย
ได้ให้
น้องขอถ่ายด้วย
ปรารถนาแล้ว บุญบุญนี้บ่มีไผปฏิเสธบ่ให้ไม่ออกได้คือจังไม่พาตาลูกจะเข้ากินเข่าไผกินไผจะอิ่มมันบ่ไปกินทองเขาคุณผู้บ่กินเด้อจะพาคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องกองฝ่ายทั้งหลายก็ขออนุโมทนาสาธุผู้เดินทางมาถึงทางประตูบริเวณทางเข้าหมอลำเด้อพี่น้องหรือบริเวณทางเข้าประตูวัดที่นี่คณะกรรมการคุณพ่อคุณแม่เป็นพ่อย่อยตักดอกไม้พี่น้องก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาบ่ต้องไปหาปีนกำแพงไปดอกแม่
ดูตื่นเต้นมากนะครับทุกคน
ในงานทางประตูเข้าบ่ได้ทำบุญเพิ่นก็ให้ทานคือเก่าเพื่อลดอุบัติเหตุจากคนปีนลวดหนามปีนให้เป็นอันตราย ให้เข้ามาทางวัดประตูโลกที่ทั้งทีมงานสาวน้อยคนกั้นสังกะสีไว้ให้ พ่อแม่พี่น้องมาใส่ถนนทางเดียวยางทางทางวัด
<laughs>
วัตถุประสงค์ของพี่น้องบ้านคาเพราะว่าพื้นที่วัดของเฮานี่เป็นพื้นที่คับแคบ
ใส่ชุดเขียวด้วย เขาใส่ชุดเขียวมาเขา
ใส่ชุดเขียวมาขายกะทิ
พี่ต้นวันนี้
ใช่มาคอนเซ็ปต์
ขอทานเนี่ยขอทานเนี่ย พี่น้องวัตถุประสงค์การ
ยังไม่ได้ได้อยู่ดิ
ทำความเข้าใจพี่น้องว่าสังเกตพี่น้องบางคนก็ถือว่าหมอลำจ้างเพราะให้เราเปิดให้เขาไปทางใดก็ได้
ยัง
โคตรยังไปบ้าน
เดี๋ยวขอไปด้านหน้าไปด้านหน้าเลยนะคะ
โคตรยังไปจอบไปซ่อมมา
นี่จะลูก
หาจอบหาซ่อม
พาน้องไป
พี่น้องที่วัตถุประสงค์การรอบสังกะสีบ่เป็นว่าบ่อยากให้พี่น้องเขาไปเบิ่งเด้ออยากให้เขาไปเบิ่งอยู่พี่น้อง
ตาเอ๋ ตาเอ๋จ้าฉวย
คันวัดจัดงานบ่มีหมอลำคนบ่หลาย
เชิญ
อยู่ด้านนอก เฮาก็จำเป็น
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านหน้านะคะเชิญด้านหน้า
อุ๋งอิ๋งครับ
ถ่ายรูปเชิญตรงนี้เลยนะคะ
น้องอุ๋งอิ๋งขอถ่ายรูปน้ำในวง
เชิญถ่ายด้านหน้า
คันหมอลำบ่อยู่
ถ่ายรูปมาเนี่ย
คนเขาวัดยากเด้อคุณพ่อคุณแม่
ถ่ายตรงไหน
พี่น้องเดินทางของคุณทางวัด
ฮะ
ทาง
อีหยัง
เพื่อที่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเดินทางมาเบิ่งหมอลำเพิ่นสิได้ร่วมทำบุญ คนเห็นโคตรประกาศเป็นกรรมการหมู่บ้านนี้เพิ่นก็สิได้ร่วมทำบุญผู้ละ5 ละ 10ผู้ละเล็กละน้อย นี่คือวัตถุประสงค์ของการตั้งสังกะสีเด้อคุณแม่
เต็มเลยพี่น้องครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ